อาจารย์ครับ
You wanted to discuss my progress so far this term, Professor.
ผมชอบเคล็ดวิชานี้มาก เลยครับดีมากนะ
I did.
บางละมวย
You seem to have had no trouble in getting up to speed,
ฉันเห็น ทรงผมเธอฉันก็นึกถึงครูเป็นสีตลอดเวลา
and frankly,
เธอช่างเหมือนแม่ของ
excelling in your schoolwork this year.
เธอมาก มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างสูง
Thank you, Professor.
ครับอาจารย์
The extra assignments have been helpful.
ทรงผม นี้ทำให้ผมมีความรู้เหมือนแม่ผมใช่สมัยก่อนที่ครูเป็นสี
As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide.
เรียนที่นี่กับ ฉันเธอก็ เป็นคนใฝ่รู้มาก แล้วเธอก็เป็น ผู้ช่ำชองใน การแปลง
Of course, the guide isn't the only measure of success.
ร่างด้วย และที่สำคัญที่ฉันจะบอกเธอก็คือครูเพนสีใช้
I've heard
เวลาในการเซ็ตผมที่ไวมาก
that you were able to grow a venomous tentacula.
รู้ไหมว่าเพราะอะไร เขาใช้คาถาแปลงร่าง
Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud.
หัวของเขาให้กลายเป็น ทรง นั้นเพียงแค่ 2-3 วิ
Thank you, Professor.
จริงเหรอครับ
I will say I'm especially impressed with all you've accomplished
จริงสิเธอใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการเซ็ตผมทรงนั้นให้เหมือนแม่ ของเธอ
in light of the rumors of your
แต่เมื่อใดที่เธอได้คาถานี้ไป เธอก็จะสามารถที่จะแปลงผมของเธอให้เป็นผมของแม่
extracurricular activities.
เธอได้ในทันที
Was your visit to the kitchens
และนี่แหละคือความลับของคาถานี้คือการเอาไว้แต่งทรงผม
and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information
ของครูเพนสีนั่นเอง
connected in any way to Professor Fig?
เพราะฉะนั้นเธอ จงดำเนินรอยตาม แม่ของเธอในการเปลี่ยนทรงผมให้มันเจ๋งจะจ้าบกว่านี้ ขอบคุณครับ ทรงผมนี่มันแมสมาก
I'm fascinated by ghosts
ผมไม่คิดว่ายุคนี้ยังมีคนทำอยู่
and
แต่ผมก็มีความแน่ว
food,
แน่ที่จะทำต่อไปครับ
and I was interested in learning more about the castle and the surrounding area.
อาจารย์ แต่นี้ผมจะมีเวลาขึ้นเยอะดีมาก
I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly.
เวลา 2-3 ชั่วโมงที่เธอ เสียไปกับการเซ็ตผม บัดนี้จะเหลือเพียงแค่ 2-3 วิถ้า เกิด ถ้าเธอใช้ คาถานี้
It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWL.
ดี มาก คุยกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ ขอไปคายลิ้นทิ้งก่อนนะ
I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams.
ลิ้นมันจะจุกคอ อาจารย์อยู่แล้วนะบางละ มวยเอ้ ยดีมากจนเดินไปใน ทางที่ดี
Until then,
นะ แล้วหนูจะดี
well done.
เหมือนครูเป็นสี
You are dismissed.